ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของแอปที่จะใช้ในการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับอาจเป็น beam นะครับที่ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับแอปที่ใช้นะครับในวันนี้จริงๆก็มีหลายแอปนะครับ ซึ่งที่โชว์อยู่ในหน้าจอนะครับ จะมีทั้ง A Beam HD Beam HPC Handy Beam นะครับ iBeams นะครับ ซึ่งก็มีหลายแอปจากการที่ใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่า A-Beam น่าจะรู้สึกใช้ง่ายนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ซึ่งในส่วน A-Beam เองเนี่ยก็จะมีที่เป็น A-Beam Lite นะครับที่ฟรีนะครับ แล้วก็ A-Beam HD เนี่ยก็จะเสียเงิน 139 บาทนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะชอบใช้แบบไหนนะครับอ่ะกลับมาส่วนวันนี้นะครับ เราคงเป็น A-Beam นะครับ ผมคงจะแนะนำในส่วนนี้นะครับ A ขีด Beam หากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปที่หน้าจอนี้นะครับ ก็จะโชว์เป็นรูปเราที่เราเห็นนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลองยกตัวอย่างนะครับสำหรับ beam นะครับที่จะทำการวิเคราะห์โดยใช้แอป A-Beam นะครับก็โชว์ตามรูปนะครับ เป็นคานอย่าง สามช่วงนะครับ ช่วงละ 4 เมตรนะครับ มียูนิฟอร์มเนี่ยกระทำที่ span แรกและ span สุดท้ายเนี่ยเท่ากัน 500 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ ส่วน span กลางเนี่ย 1,000 กิโลกรัมต่อเมตร แล้วก็มี point load ตรงกลางด้วยนะครับ ถ้าเป็นวิธีทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ วิธีอื่นๆในการหานะครับ วันนี้ลองใช้เป็น Superposition นะครับ ซึ่งจะแบ่ง beam ออกไปส่วนเป็น 3 รูปนะครับ รูปที่ 1 2 และก็ 3 นะครับ ซึ่งรวมกันเราจะเข้ากับรูปแรกนะครับ ในส่วนของ manual นะครับ วันนี้ผมเลยใช้เป็น สูตรสำเร็จนะครับของซึ่งเราอาจจะหาจาก คู่มือวิศวกรโยธาก็ได้นะครับ รูปนี้นะครับ ผมเลยลองใช้นะครับ ส่วนรูปที่1เนี่ยมี ยูนิฟอร์มเนี่ยกระทำสองด้านนะครับ ที่เป็น span ที่ 1 กับ span ที่3เนี่ยก็คือจะเป็นรูปที่4นะครับนับจากด้านบนนะครับ ซึ่งจะมีค่า coefficient ของ reaction เนี่ยที่คู่นอกเนี่ย 0.45 แล้วก็คู่ในเนี่ย 0.55 นะครับ ซึ่งเราก็เอาไปคูณกับ W นะครับ เราก็จะได้ค่า reaction ของ beam ตัวนี้ขึ้นมาในรูปที่ 1 นะครับ ส่วนในรูปที่2เนี่ยจะเป็น ยูนิฟอร์มกระทำที่ span กลางนะครับ เราก็ลงมาดูนะครับ จากรูปนี้นะครับจะอยู่รูปที่ 5 นับจากด้านบนก็คือ 0.00 0.05 นะครับ ทิศทางลงนะครับในคู่นอกแล้วก็ 0.55 ขึ้นนะครับในทิศทางคู่ในนะครับ ส่วนรูปที่3นะครับจะเป็น point load ที่กระทำตรงกลาง span ของ span กลางนะครับ เราสามารถที่จะใช้สูตรสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถัดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นรูปที่ 5 นะครับ ซึ่งจะมีค่า coefficient เนี่ย 0.075 คู่นอกนะครับในทิศทางลงแล้วก็ 0.575 เป็นขึ้นนะครับในคู่ในนะครับ อันนี้เราก็ลองทำแบบ manual แบบง่ายๆนะครับขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะรวม reaction แล้วเนี่ยออกมาดังสีม่วงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปเขียนใน shear force diagram อันนี้ก็เป็นวิธีการทั่วไปนะครับ ซึ่ง shear force diagram กับ bending diagram ที่ได้เนี่ยเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบวิธีคิดแบบมือเพื่อจะใช้ตัวเปรียบเทียบกับแอป A Beam นะครับ ในส่วนของแอป A Beam วันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้นะครับ เราสามารถที่จะ set app setting นะครับ ส่วนแอปของ setting เนี่ยก็จะมีเป็นในเรื่องของการ กำหนดในเรื่องของ report เป็นหลักนะครับ ว่าเราจะให้ใช้ชื่ออะไร มีการ head ขึ้น heading ต่างๆอย่างไรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของธีม PDF font ต่างๆเนี่ยก็สามารถกำหนดได้จากตรงนี้นะครับ นอกจากนี้จาก App Setting แล้วเนี่ยก็มาอยู่ใน Unit Template นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ จริงๆ ควรจะกำหนดก่อนนะครับ เช่น distance เป็นเมตร เป็นมิลลิเมตร หรือเป็น เซนติเมตรนะครับ reaction จะเป็นนิวตัน เป็นกิโลกรัม ควรจะกำหนดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้รายการคำนวณเนี่ยเรางงนะครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็เริ่มบวกนะครับ จริงๆจะกดที่บวกก็ได้นะครับ เป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรืออันนี้ในรูปเนี่ยมีแล้วก็กด นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ จะเป็น property ของ B1 นะครับ จะมีคำว่า project เราสามารถที่จะใส่ชื่อโปรเจกต์นะครับ อย่างวันนี้ผมอาจจะใส่ชื่อคำว่า ex นะครับ CVE 342นะครับ ชื่อ beam ก็สามารถที่จะใส่ได้เป็น beam 1แล้วกันนะครับคำอธิบายเราสามารถคำอธิบายได้นะครับ project RC อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะใส่นะครับ ส่วน section interval นะครับ เป็นช่วงที่เราใช้ในการ คำนวณนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ default นะครับ BMD ก็เป็น reverse ไหมหรือเป็น default ถ้าเป็น default นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือ ทิศทางที่เราใช้กัน ถ้าเป็น reverse เนี่ยก็จะทิศทางที่กลับด้านกันนะครับกด create date เนี่ยก็จะขึ้นมานะครับ ในวันที่เราเริ่มที่สร้างไฟล์นี้ขึ้นมานะครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะกดที่ 3 ขีดนะครับ ขึ้นมาก็เป็นproperties นะครับ จริงๆถ้ากด property เนี่ย นะครับก็เป็นหน้าเดิมที่เราใช้กันนะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับ support support นะครับ ตรงนี้ก็จะมี support ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งก็มีคำว่า hinge fix นะครับหรืออื่นๆ ซึ่งอันนี้เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะสับเปลี่ยน support ในแต่ละ support ได้นะครับ ก็คือคลิกนะครับจิ้มไปที่ R1 เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกใหม่ก็ได้ หรือคลิกที่ R2 ก็สามารถเลือกชนิดของ support ได้นะครับ เราสามารถเพิ่ม support อย่างไรนะครับ หรือ span อย่างไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องจัดการในเรื่องของ support ตำแหน่งก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่เราระบุไว้ใน ตัวอย่างนะครับคือ 4 เมตร เราก็จะใส่ 4 เมตรนะครับ ขึ้นไปเห็นไหมครับ รูปก็กลายเป็น 4 เมตร เราสามารถบวก span เพิ่มนะครับ เป็น R3 ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ support location จะกลายเป็น 8 เมตร เรามีทั้งหมด 3 ช่วงนะครับ เราก็บวกไปอีก 1 ครั้งนะครับ จะมีทั้งหมด 4 support นะครับ เราสามารถสับเปลี่ยน support โดยการจิ้มที่ support หมายเลขนั้นนะครับ แล้วก็มาจิ้มใน รูปไอคอนที่เป็น ชนิดของ support ได้นะครับ อันนี้ก็จะครบแล้วนะครับ 3 ช่วงนะครับ เสร็จแล้วไปที่ 3 ขีดนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ span นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดนะครับ span number ที่ 1 จะมีค่า e เท่าไหร่ span ที่ 2 เป็นเท่าไหร่ span ที่ 3 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ในส่วนค่า e กับค่า i เนี่ย อันนี้ในครั้งนี้ผมกำหนดเป็น 1 นะครับ เพื่อ เป้าหมายจริงๆเราต้องการหา shear force diagram นะครับ ถ้าเรารู้เราสามารถใส่ได้ก็จะได้ค่าที่เป็น deflection ที่แท้จริงแล้วกันนะครับ อันนี้ขอข้ามนะครับ ไปในส่วนของโหลดนะครับ ในส่วนของโหลดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี รูปของโมเดลที่เราสร้างไว้นะครับเรานี้เราจะมาเริ่มดูนะครับ สีเหลืองๆนะครับ เห็นไหมครับ ที่เป็นลูกศรลงก็เป็น point load นะครับ uniform load นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหลดที่ไม่เท่ากันนะครับที่เป็น uniform เหมือนกันนะครับดอกสองด้าน แล้วก็อันสุดท้ายนี่คือ bending moment ที่กระทำนะครับเราจะเริ่มเพิ่มโหลดนะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็มาดูชนิดของโหลดนะครับ โหลดที่1นะครับ ช่วงที่ 1 กับช่วงที่ span สุดท้ายเนี่ยเป็น uniform load นะครับ กลับไปดู นะครับ 500 กิโลกรัมนะครับ ก็คือ span ที่ 1 กับ span สุดท้าย นะครับ เราก็เลือกเป็น uniform นะครับเห็นไหมครับ รูปจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็มาดูค่านะครับ ค่าที่กำหนดไว้ในรูปตอนนี้มันคือ 1 นะครับ เพราะนั้นเราควรจะไปดูที่ load value นะครับ เราก็ใส่ไปเป็น 500 นะครับ กด enter ไปนะครับ จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต่อไปเราบวกนะครับ span ที่2 span ที่ 2 เป็นอะไรนะครับ เป็น 1,000 นะครับ เราก็ใส่ 1,000 เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ส่วน span ที่ 3 เราก็บวกไปนะครับ จริงๆ ตรงรายละเอียดด้านล่างเห็นไหมครับ มี load number มี add span เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดหรือเปลี่ยนก็แล้วแต่ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ 500 นะครับเป็นไงครับก็ครบแล้วนะครับ ยังมีอีก span หนึ่งอีก load หนึ่งนะครับที่เป็น point load เราก็กดนะครับเป็นรูปที่ point load ก็ได้นะครับหรือ uniform load ก็ได้ก็สามารถเปลี่ยนได้เอาบวกกดบวกเข้าไปปุ๊บนะครับเห็นไหมครับจะเป็น1กิโลนะครับ at span 3 จริงๆ เราต้องการเป็น at อะไร span 2นะครับซึ่ง from left ในที่นี้หมายถึงว่าเราสามารถขยับของ load ได้นะครับหากในกรณีที่ไม่ลงที่กลาง span เช่น ผมลองดูนะครับ1เมตรนะครับอีกฝั่งจะการสามารถเห็นไหมครับ load ที่ 4 ก็จะขยับไปนะครับแต่ในตัวอย่างของเราคือ 2 เมตร ก็คือกึ่งกลาง span นะครับ load ที่กระทำเนี่ยคือ 800 นะครับเราก็กดไปนะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้โมเดลคานนะครับอย่างง่ายจริงๆก็ไม่ง่ายก็เป็น indeterminate นะครับเสร็จแล้วไปที่ 3 ขีดเหมือนเดิมนะครับ load เสร็จแล้วนะครับ support เสร็จแล้ว span เสร็จแล้วเราก็กด result นะครับก็รอเวลานะครับแป๊บเดียวนะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ shear force diagram bending diagram นะครับเมื่อกี้ที่ผมติดจริงๆในส่วนตรงนี้นะครับ diagram เราสามารถดูจาก stiffness ก็ได้นะครับ equation check นะครับซึ่งจะเห็นไหมครับว่า summation f summation m ก็จะเท่ากับ 0 เหมือนกันนะครับส่วน section นะครับเราสามารถที่จะไล่ดูก็ได้สังเกตนะครับ section มียาวมากนะครับเมื่อกี้ที่ผมติดไว้นะครับในเรื่องของ interval นะครับเราสามารถที่กลับเข้าไปดูนะครับสามารถกดปิดก่อนนะครับกดที่กากบาทนะครับกลับมาที่หน้านี้นะครับที่ผมติดไว้นะครับคือในส่วนของ property นะครับที่ section interval นะครับ section interval คือ section คำนวณหรือระยะ section ที่เราจะให้ทำการคำนวณนะครับเราสามารถใส่ถี่ก็ได้เมื่อกี้ใส่ 0.25 นั่นหมายความว่าทุกๆ 25 ก็คือความถี่สมมุติถ้าผมใส่หยาบนะครับตัวเลขที่สูงๆนะครับสมมุติ 4 เมตรบอกที่ 1 เมตรนะครับที่ 1 เมตรนะครับแล้วเดี๋ยวลองกดนะครับที่ 3 ขีดแล้วกด result ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสังเกตที่ BMD เห็นไหมครับเส้นมันจะมีความโค้งนะครับเพราะว่ามันคำนวณทุกๆ 1 เมตรให้เรานะครับซึ่งมันก็จะค่าที่ได้ก็จะดูแตกต่างไปนะครับลองดูนั้นกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสมมุติเราขยับใหม่นะครับ section interval ทุกๆ 0.1 นะครับ 10 เมตร โทษทีก็คือจะ 10 เซนนะครับ แล้วเราก็กด result อีกทีนึงเหมือนเดิมนะครับ ก็นั่งรอเวลาแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ เส้นโค้งของ BMD จะมีความโค้งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดู smooth มากขึ้นนะครับ นั่นหมายว่ามีความละเอียดในช่วงซอยของ section นะครับ สังเกตที่ตัวเลขนะครับ 600อายุเฉพาะแบบ 640 นะครับ แล้วก็ลงมาที่ 1,360 ขึ้นไป 2,400 นะครับ ที่เราทำไว้ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ในส่วนของ BMD นะครับ 409.6 1,440 1,440 ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อาจจะในการใน manual นั้นอาจจะมีการประเสร็จก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะสามารถโชว์ออกมาเป็นรายละเอียดได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปริ้นนะครับ ออกมาเป็นรูปของ PDF แล้วแชร์ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาของ PDF ดังนี้เลยนะครับ ขึ้นมาก็จะมีโชว์ ในส่วนของ deflection ตรงนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ป้อนค่า e กับค่า inertia ของวัสดุเข้าไปนะครับ ซึ่งเราใส่กำหนดไว้แค่หนึ่งนะครับไม่มีค่าให้คำนวณ เราก็สามารถพอที่จะเช็คได้ว่าค่าที่เราทำเนี่ยถูกหรือไม่นะครับ จริงๆโดยส่วนใหญ่ก็ลองใช้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ อันนี้ลองดูนะครับ ก็เราก็สามารถเอาไปใช้ในงานโปรเจกต์อะไรของเราก็ได้นะครับ ก็คงต้องขอจบนะครับในส่วนของการแนะนำแอปนะครับ ที่จะสำหรับคำนวณนะครับ เฉพาะ diagram และ bending diagram ของ beam นะครับ ครับ ขอบคุณครับ